มีพริกหอม กระเทียมเนาะค่ะ แกงหลายค่ะพี่น้อง หอมใบแมงลักค่ะพี่น้อง หอมใบแมงลักค่ะพี่น้อง ใส่ผักหวานลงไปค่ะพี่น้อง นะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับส้มแม่แตงพากินเนาะค่ะเอายักน้อยค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักเข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง ใส่เห็ดลงไป ผักหวาน ดูค่ะ แกงหม้อบักง่ายหนึ่งค่ะพี่น้องผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินบนสิหอมผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินบนสิหอมอ๋อแตงบ่เด้อ ลองดูค่ะเห็ดเห็ดขอนขาวค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ผักหวาน ดูค่ะ แกงหม้อบักง่ายหนึ่งค่ะพี่น้อง น้อยผักหวานเพิ่นสุกซะก่อน อืมพอดีแล้วค่ะ แกงค่ะ แตงแกงเห็ดเนาะค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะพี่น้อง เร่งแก๊สจักน้อยค่ะพี่น้อง ใส่ผักหวานลงไปค่ะพี่น้อง นะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่แตงมื้อนี้แม่แตงมาแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดแม่แตงเอาจักน้อยค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักเข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง อ๋อแตงบ่เด้อ ลองดูค่ะเห็ดเห็ดขอนขาวค่ะพี่น้อง ลองดูค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเนาะค่ะแต่มีพริกหอม กระเทียมเนาะค่ะ แกงหลายค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ใบแมงลักใส่จักน้อยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิยาว เห็ดเป็นสุกจักน้อยแล้วก็ใส่ผักหวานค่ะ ค่ะผักหวานผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินบนสิหอม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่แตงมื้อนี้แม่แตงมาแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดแม่แตง มาซอยแม่แตงกินเด้อค่ะแม่แตงกินคนเดียวเด้อค่ะ เฮายักน้อยค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักเข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเนาะค่ะ กับพี่น้องน่ากินบ่ค่ะแกงผักหวานใส่เห็ด ผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินบนสิหอมเอายักน้อยค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักเข้าไปแล้วค่ะพี่น้องแกงค่ะ แตงแกงเห็ดเนาะค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะพี่น้อง ผักหวาน ดูค่ะ แกงหม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง พี่น้อง เร่งแก๊สจักหน่อยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่แตงมื้อนี้แม่แตงมาแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดแม่แตงคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเนาะค่ะ ใส่ผักหวานลงไปค่ะพี่น้อง นะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่แตงมื้อนี้แม่แตงมาแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดแม่แตงคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเนาะค่ะ น้อยผักหวานเพิ่นสุกซะก่อน พอดีแล้วค่ะ ใส่ผักหวานลงไปค่ะพี่น้อง นะ เร่งแก๊สจักหน่อยค่ะพี่น้อง เร่งแก๊สจักหน่อยค่ะพี่น้อง แกงสิแกงใส่ผักหวานค่ะพี่น้อง รอเห็ดเพิ่นสุกจักหน่อยใส่ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ใบแมงลักใส่จักหน่อยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิยาว รอเพิ่นเดือดจักหน่อยนี่แม่แตงสิใส่ผักหวานลงค่ะพี่น้อง แกงหม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เอาจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักเข้าไปแล้วค่ะพี่น้องอันผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินเพิ่นสิหอมอ๋อแตงบ่ได้ ลองดูค่ะเห็ดเห็ดขอนขาวค่ะพี่น้อง ลองดูค่ะ ผักหวานผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินเพิ่นสิหอม รอเพิ่นเดือดจักหน่อยนี่แม่แตงสิใส่ผักหวานลงค่ะพี่น้อง แกงหม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แกงสิแกงใส่ผักหวานค่ะพี่น้อง รอเห็ดเพิ่นสุกจักหน่อยผักหวานนี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้สิ สิแซ่บค่ะพี่น้องกินเพิ่นสิหอม รอเพิ่นเดือดจักหน่อยนี่แม่แตงสิใส่ผักหวานลงค่ะพี่น้อง แกงหม้อบัก